สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้าวันนี้วัน วันพุธที่สิบสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะทักทายเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อค่ะ ในช่วงบ่าย สุขสันต์วันพุธจ้าเพื่อนๆ วันนี้อากาศร้อนอากาศแดดจัดเลยค่ะวันนี้อากาศแดดแดด อากาศแดดมากเลยวันนี้ นี่ค่ะม้าม้าดำตัวนี้พี่น้องนี่ หลานไส้เอามาเลี้ยงตั้งแต่น้อยๆ เนื่องจากว่าเธอมีปัญหา มีปัญหาเขาหมู่เขาฝูงบ่ได้ ก็เลยเอามาเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆนี่ม้าดำตัวนี้ ม้าดำตัวนี้ค่ะ ม้าดำตัวนี้บ่ให้จับบ่ให้ใกล้จนเดียวนี่ เฮ็ดจังไดจังสิจับเธอได้ กาซาสวัสดีจ้ากาซา ขอบคุณกาซานะคะ สวัสดีจ้าคุณครูมณี สวัสดีตอนบ่ายนะคะบ่ายวันพุธอากาศแดดร้อนมากเลยวันนี้ บางพื้นที่ในประเทศไทยบางพื้นที่ คืออยู่แถวกรุงเทพคนก็ว่าฝนตก แต่ว่าเมื่อนี้อุบลราชธานีแดดจัดเลยพี่น้อง แดดจัดเลยจ้าคำปอนสวัสดีจ้าบ้านประดมแดด แดดจ้าเลยคำปอน ฝนเศร้าละบ่ ที่วารินอุบลแดดคักมานี่ กาซาทักทายคำปอคำปอนทักทายกาซาจ้า กาซาทักทายคุณมณี วันนี้อากาศร้อนๆคล้ายๆกับว่าจะฝนจะตกในช่วง เย็นๆประมาณนั้นแหละ ยายเล็กยายเล็กมันคือแดดคักแถบ้านเฮ้ามานี่ เออทางบ้านคำปอนน่ะเพิ่งหยุดตกเพิ่งหยุดเนาะ สวัสดีจ้าป๊อปป๊อปห้าห้าศูนย์ มาไวแท้สองคนนี้ <laughs> เพิ่นจอบเพิ่นจอบ <laughs> เล็กนะคะ ขอบคุณคุณมณีขอบคุณคำปอน ฝนเพิ่งหยุดบ้านคำปอนฝนหัวก็หยุดอยู่วารินอุบลธรรมแดดคักแท้ ยายเล็กทักทายคุณคำปอน ประดมกะสิเลาะนี่น้อยหนึ่งมื้อนี้ สิเลาะ สวัสดีจ้า เอฟ ซี ครูดมทุกคนนะคะ จากมณีจ้า วันนี้อากาศอบเอาคัก แมงวันแมงวีก็ออกบ่มีลมจ้าเม็ดพี่น้องเอ้ย ทางบ้านยายเล็กเป็นยังไง ทางนี้ฝนตกล่ะอ๋อก็ดีแท้ แต่ว่าบ้านทางวารินอุบลนี่อบเอา อากาศอบอ้าวอบอ้าว เอาฝนสิตกบ่จักเดียวนี่ ฮ้อนคัก คุณมณีสบายดีครับ จากคำปอนนะคะ สวัสดีจ้าพรไพศาลขอบคุณนะคะ เพิ่งกลับจากบ้านคุณพรไพศาลมา พี่พรไพศาลจากป๊อปปี้จ้าฮ้อนคือกันเนาะประดมแม่นแม่นบ้านเฮาฮ้อนเนาะยายเล็กเนาะ บ้านประดมกับยายเล็กใกล้ๆกันหวัดดีจ้ามินตราระวี ขอบคุณนะคะ อากาศร้อนมากค่ะวารินอุบล พี่มินตราสวัสดีจ้าจาก ยายเล็กนะคะฟ้ากะร้องดังแท้โอ้ย ฟ้าห้องมันเหลืออยู่ อยู่คนละหม่องบรรยากาศก็บ่คือกันเนาะ ทั้งบ้านป๊อปปี้กับฝนตกฟ้าห้อง พรุ่งนี้อาจจะเริ่มหนาวเขาวางสั่นบอกมานี่ เริ่มหนาวน้องดาน้องดาสวัสดีจ้าน้องดาค่ะ สวัสดีจ้าพี่พรไพศาล จากน้องดานะคะ แม่ละวีน้องป๊อปปี้ทักทายแม่ละวี อากาศอบเอา ฝนคงจะตกแน่นอน เอาฝนเอาฝน โดยประมาณ สบายดีจ้าคุณภาษาอังกฤษทุกๆบ้าน เออประดมก็อ่านบ่ออกได้บันภาษาอังกฤษก็ได้ อ่านว่าจังไหนเนาะวันนี้เนาะ อ่านให้แน่พี่แอนดา น้องดาน้องดาอ่านภาษาอังกฤษให้แน่ยายเล็ก อ่านบ้านภาษาอังกฤษให้แน่เธอประดมก็อ่านบ่ถูกพรุ่งนี้วันพระขอบคุณจ้า ต้องเปิดดิกชันนารี น้องป๊อปปี้สวัสดีครับจากคุณพรไพศาลนะคะ ขอบคุณจ้าล่มมาแล้วบันล่มมาแล้ว ล่มมาแล้วพี่น้องสีเย็นในจังหน่อย โอ้ ขอบคุณวงศธร ชัยรัตน์นะคะขอบคุณคุณวงศธรชัยรัตน์ภาษาอังกฤษอันว่าวงศธร ประดมเปิดเปิดดิกเอาแล้วเขาก็มีให้อยู่เนาะท่านสมัยอยู่ ขอบคุณมากนะคะคุณวงศธร ขอบคุณคุณมากนะคะ พานพรพานพรขอบคุณนะจ๊ะ บ้านประดมอากาศร้อนอบอ้าวมากเลย พี่พรไพศาลจากน้องพรเอเคจ้ะ ยายเล็กยายเล็กจากน้องพรไพศาลเออจากน้องพรเอเคนะคะ อากาศอบเอาคัก แดดจ้าสองมือล่ะ แต่เขาว่าอันพายุ ฟ้องว่อง ฟ้องว่อง สิมาอีกอยู่จักสิมาหรือบ่มา น้องป๊อบ สวัสดีจ้าป๊อบพรพรเอเคทักทายป๊อปปี้ทักทายน้องดาทักทายพี่ระวี พรุ่งนี้ครูดมจะไปเลาะที่ไหนจ้ามื้ออื่นจะไปรอบพ่อว่ารินหมอนัด หมอนัดตรวจสุขภาพค่ะความดัน เบาหวานไขมัน เป็นการนัดปกติไปตรวจเช็คว่าความดันเขาปกติคือเก่าบอความดันปกติคือเก่าบอสามเดือนเทื่อหนึ่งตามประสาคน อายุวัยหกสิบขึ้นรอพอวารินนัดจ้า เพื่อนกาเพื่อนกาจากพรเอเคนะคะ น้องดาทักทายน้องพร ป๊อปปี้ทักทายพี่พรเอเค น้องดาทักทายพี่กาซ่านะคะ กาซ่าทักทายป๊อปปี้ป๊อปปี้ พรุ่งนี้ ต้องไป รอพอวาริน หมอนัดหมอนัด ต้นตะไคร้ต้นใหญ่กำลังงามกำลังงามกำลังออกนอ กำลังออกนอจ้ามานี่ขอบคุณที่ให้ตะไคร้มาเด้อเดี๋ยวจะถ่ายรูปส่งให้ดูเด้อ อันปลูกได้เจ็ดกอ มีกอหนึ่งบ่บ่คือสิบ่ติดดอกเหี่ยวแห้งละ เดี๋ยวจะถ่ายรูปอัปเดตไปให้ดูนะเจ้าของตะไคร้ เมื่อนั้นไปขอตะไคร้น้ำอัน อันคุมานี่มาปลูก ปลูกเลยเจ็ดกอกำลังงามพี่น้องกำลังงาม สวัสดีค่ะพี่มณีจาก น้องดานะคะ น้องดาอยู่ประเทศนิวซีแลนด์เด้อมานี่ เพิ่นอยู่เมืองนอกเมืองหน้าเพิ่นเด้อ ได้เบิ่งวิวงามๆวิวเมืองนอกน้ำเพิ่นนี่ล่ะ ใส่ปุ๋ยด้วยจ้าโอเคโอเค ใส่ยูใส่ยู พรเอเคสวัสดีจ้าจากคุณพรไพศาลนะคะ สวัสดีจ้าจากคุณพรไพศาล ขอบคุณนะคะขอบคุณสิบไลค์สิบ love ประดมก็รอรอรอกาวาซี่ว่างๆขึ้นท่านที่เลยขึ้นเวทีท่านที่เลย เมื่อกี้ว่าจะขึ้นเห็นเพื่อนๆก็เลยโจโจไว้ก่อน แต่ตอนนี้เห็นใครกำลังขึ้นอยู่เนาะ คันมือได้ว่างๆก็ได้เลาะหาเพื่อนจ้า ถ้ามือได้บ่ว่างเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เธอก็มาบ่ทันโม เห็นแต่สีแดงๆกดเข้าไปน้ำกลนบ่มีไผเลย ก็มีตาเดไปน้ำกลนน้ำหลังเพิ่นเอา ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆจ้า ขอบคุณสิบสองไลค์สิบสอง love ขอบคุณสิบสิบเอ็ดท่านที่อยู่เป็นเพื่อน ที่ลงมาทักทายกันกระไดเด้อค่ะเด้อ คุณ คุณวง สะทร พิมพ์พิมพ์ไม่พิมพ์ไม่พรไพศาล จะมันโตอีหยังหันภาษาอีหยังประดมอ่าน <laughs> บ้านบออก <laughs> สงสัยไปกดเอ่อ กดตัวที่มันอยู่ข้างล่างอ่ะ <laughs> มีโรคเบาหวานกับไขมันอยู่บ่ไม่มีจ้าไม่มี ไขมันปกติเบาหวานปกติจ้าไม่มี แต่ว่าไปตรวจเช็คตามหมอนัดเฉยๆ <laughs> คุณพรไพศาลพิมพ์มาใหม่เด้อ ประดมไม่สามารถที่จะอ่านได้นะจ๊ะฟ้าร้องโอ้ยฟ้าร้องลงลงเด้อ ฟ้าร้องก็ปิดโทรศัพท์นะจ๊ะน้องป๊อปปี้ทางนั้นฝนตกหนักมาก ขอบคุณมินตรานะคะสวัสดีจ้ะคุณมณีจากคุณพรไพศาลจ้ะ ขอบคุณนะคะอากาศแดดจ้าเลย ช่วงนี้ก็ประมาณ เกือบบ่ายสามอีก หกนาทีกับบ่ายสาม อยู่หน้านั่งจังมามานั่งเล่นมานั่งเล่นเด้อมันแดดฮ้อน มองนั่งเล่นกระแดดฮ้อนนั่นแหละแต่ว่าจักน้อยจักหาโมงแรงนี่ โฮมเป็นแต่นั่งเล่นคือหยังเนี่ย ตอนเช้ากับตอนเย็นนั่งเล่นสบายสบายเลย ตอนเย็นสบายสบาย วิวหน้านั่งวิวหน้านั่งแดดจ้าแดดจ้า ขอบคุณจ้า ตอนนี้ได้กี่นาทีได้สิบสามนาทีขอบคุณนะคะขอบคุณสิบเอ็ดไลค์สิบเอ็ด love ว่าประดมขึ้นได้หลายแท้ <laughs> โอ้ยกันได้สิบขึ้นประดมซื้อว่าสุดยอดสุดสุดยอดเลย สุดยอดเลย แต่ว่าอันตอนเย็นทำกับข้าวอะไร ตอนเย็นว่าจะไปซื้อ ซื้อผัดแกะต้มแกะ อยู่พุ่นละแถวโตลุงพุ่น เพิ่นมีอาหารแกะ ขาย เอาแบบสบายสบาย จักน้อยตลาดอันตลาดผ้านี่ย่ายเล็กนี่ตลาดผ้านี่ใกล้ๆโรงงานผ้านี่ เขามี เป็นตลาดเดี๋ยวประดมจะไปตลาดตรงใกล้ๆนี่แหละ จะไปซื้อ ซื้อ หาแนวมาต้ม ต้มซั่วต้มซั่ว ต้มซั่วใกล้ๆ ขอบคุณสิบสองไลค์สิบสอง love นะคะ ได้สิบสองไลค์สิบสอง love ถือว่าสุดยอดเลยสำหรับบ้านหลังน้อยๆแบบประดม บ้านน้อยๆน้อยๆน้อยๆเฮ็ดอิหยังกันน้อนั่น โกโก้กับน้ำหวานนั่นหยอกกันดีดี อันม้าดำตัวนี้พี่น้องนี่ ตั้งแต่ หน่อยๆมาอยู่น้ำในร้านเอามา อันนี้อันนี้เป็นน้องหมา บ้านบ้านหลังนี้นะคะของน้องสาวบ้านน้องสาว ลูกของน้องสาวออกมาเลี้ยงบ่ให้จับบ่ให้ไก่เลย แต่ก็บ่ได้ต้องก็บ่ได้ บ่ได้อาบน้ำมา ตั้งแต่มาอยู่ใหม่ๆผลแล้วบ่ให้ไผจับเลย นี่ตัวดำๆนี่แล่นอยู่นี่ หวงตัวขนาด อืมหาวิวงามๆก่อน วิวทั้งนั้นบ่งาม วิวทั้งนั้นมีของ ต้มแซ่บกินเลยแมนแมนต้มแซ่บไปหาแนวมาต้มแซ่บก่อน ต้มแซ่บต้มซั่ว อร่อย เนี่ยบางอาทิตย์ก่อนเนี่ยประดมพึ่ง พึ่ง กรอกภาษีครบสามปี ที่จริงมันจะครบเดือนท่านว่าแต่ว่าประดม กรอกก่อนล่วงหน้า เดือนหนึ่ง ผ่านแล้ว เพื่อนว่าให้กรอกก่อนล่วงหน้า เดือนหนึ่ง ก็เลยกรอกแล้วกรอกภาษีครบรอบสามปี ครั้งที่หนึ่ง กรอกไปเสร็จแล้วเรียบร้อย วิธีการกรอกก็ศึกษาจาก เพื่อนๆ หาวิธีการเอา ก็ผ่านไปด้วยดีขอบคุณมินตรานะคะ จ้าจ้าคำป้อนตามสบายนะคะ ตามสบายค่ะตามสบายเดี๋ยวประดมกระลงละล่ะบ่อยู่โดนดอก ตามสบายเลยฝนตก ฟ้าห้องปิดโทรศัพท์เด้อผู้ใดฝนตกฟ้าห้อง ขอบคุณมากจ้า เดี๋ยวประดมก็จะลงแล้วล่ะเดี๋ยวจะได้ไปตลาดอยู่ ไปหาแนวมากินแรง อันนี้กะ ตอนเย็นมียุงเยอะเยอะประมาณหกโมงแรงนี่ล่ะมานี่ ยุงนี่สิออกไม่แต่ตัวใหญ่ๆเพราะว่าแถวนี้มันต้นไม้หลายหญ้าก็หลาย แต่ว่าหญ้าก็บ่ได้ ให้มันยาวได้ล่ะหญ้า ตัดสั้น หญ้าตัดสั้นตลอดเพราะว่าบ่ให้มียุงแต่ปานนั้นก็ยังมีอยู่ เพราะว่ามันเป็นช่วงช่วงฤดูฝนก็ถือว่ายังเป็นฤดูฝนอยู่เนาะ บางมื้อก็ฝนตก ขอบคุณพรเอเค ขอบคุณยายเล็กขอบคุณคำปอนขอบคุณกาซ่าขอบคุณคุณพรไพศาลมินตราน้องดา คุณวงศธร และทุกท่านที่ไม่ได้ลงมาทักทายเด้อค่ะ อืมไม่ได้เสียภาษี อันนี้เป็นภาษี YouTube ค่ะต้องกรอกภาษี ครบสามปีก็กรอกไปแล้วเรียบร้อย วิธีการกรอกก็บ่ยาก กรอกง่ายๆกรอกง่ายๆประดมหัวก็ครบสามปี ก็ร่มมันแดด หาร่มหาร่ม บรรยากาศในยามบ่าย อากาศเย็นๆ ใครมีธุระก็ตามสบายนะคะ ขอบคุณจ้าน้องดา ขอบคุณ กาซาจ้า ในเบื้องต้นมักสาเก ต้นสาเก อืม เปิดน้ำพุอยู่บ่อบ่เปิด ไม่ได้เปิดจ้า อืม เบื้องประตูหน้าบ้านซะ นี่ก็มุมนั่งเล่นอีกมุมหนึ่ง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน เดี๋ยวจักนาทีแล้วนี่ ได้สิบเก้านาที ไปหายายเด็กกัน อันยั่วเหลือเกินการกินพนันโอ้ยเป็นตะเสียบเรือ ยาซีน สวัสดีจ้ายาซีน แม่นิวแม่นิว สวัสดีจ้าแม่นิวประดมบ่ขึ้นเด็กๆละล่ะ <laughs> ประดมจะตื่นตีสี่เกือบทุกวันเลยจ้ะ พี่นิวเจ้าจากน้องดานะคะ บังสวัสดีจ้าบังจากแม่นิว น้องยาซีนจ้าจากยายเล็กนะคะ ยาซีนทักทายพี่นิว น้องดาน้องดาจากแม่นิวจ้า ตอนเอเคทักทายบังบังน้องกาซาทักทายพี่นิว แม่นิวทักทายยายเล็กจ้ายาซินทักทายยายเล็ก แม่นิวทักทายน้องพร ยาซินทักทายพี่กาพี่กา มีมุมร่มรื่นดีจ้ามานั่งมานั่งเด้อ บังไข่แลน <laughs> บังไข่แลนกินกาแฟกาแฟ กาซ่าให้กาแฟมานะคะ ยาซีนทักทายพี่พร พี่เหนือเจ้าจากน้อง จากแม่นิวนะคะ กาแฟกาแฟโหกินกาแฟเดี๋ยวนี้มันจะนอนหลับไหมล่ะน้องกา เอาให้แต่ยาซีนกินใช่ไหม <laughs> ยาซีนยาซีนบังยาซีนจากน้องดานะคะ ขอบคุณจ้าขอบคุณกำลังใจเด้อ พอดมจะเอาสักยี่สิบห้านาทีตอนนี้ได้ยี่สิบเอ็ด ขอบคุณจ้าขอบคุณที่มีล่มวีวีจักน้อยแล้ว ล่มวีวี ช่วงนี้ ต้นย่านดาโอหรือใบไม้สีทองไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ จะสวยมากในช่วงเดือนกรกฎาสิงหามิถุนากรกฎาสิงหา ร้อนร้อนจ้าแม่นิวฮ้อนฮ้อนไม่มีลมเลย ไม่มีลมเลยบ้านประดมในแดดแดดแดด แดดจ้านี่ อาย่านดาโอหรือใบไม้สีทองเนี่ย ช่วงนี้บ่งาม ขายกาแฟขายดีขายดีจ้ายาซีนขาย ตามสบายเลยนะคะ ปังปังเฮงเฮงเด้อ นี่จ้า บ่งาม ช่วงนี้ใบบ่งามมันจะเป็นสีเขียวล่ะ เริ่มจะเป็นสีเขียวแล้ว มาไวไปไวเท ไอ้ประดมเดี๋ยวประดมจะได้ออกไปตลาดอยู่มานี่ ออกไปตลาดใกล้ๆนี่แหละ ขอบคุณนะจ้าขอบคุณหัวใจกอดๆจากแม่นิวจ้า แม่นิวได้ไปรับเด็กๆไหมวันเนี้ย ไปรับเด็กๆหรือเปล่า ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟวันนี้อากาศ อากาศร้อนอบอ้าวแดดแดด แดดจ้าขอบคุณหัวใจกอดๆนะคะ อันนี้ต้นสาเกต้นสาเก ช่วงนี้ก็ ไม่เป็นผลบ่เป็นหน่วยแล้วเศร้าเป็นหน่วย ปีนี้บ่ค่อยเป็นเลย เป็นได้น้อยหนึ่งก็มิตรลนถิ่ม เอามาเชื่อมอร่อย ยาซินทักทายพี่มินตรา มีตลาดอยู่ใกล้บ้านค่ะออกไปไม่ถึงกิโลนี่ แต่ว่าถ้าไปไวเขาก็ยังแม่ค้าก็ยังมาไม่ครบ ต้องไปประมาณเกือบ สิบหกนาฬิกาเกือบสี่โมงแลง แม่ค้าเพิ่นถึงจะทยอยมาขาย เป็นจะกะเอาเวลาเลิกงานของคนงาน เพราะว่าอยู่ไกลโรงงานโรงงานเย็บผ้า อยู่ไกลโรงงานมันก็เลยขาย ขายศีรษะเนี่ยบ่คือตลาดอยู่ใน ในตัวเมืองในตลาดในตัวเมืองขายอยู่เบิดมือ บางทีก็จะไปตลาด บุ้งหวายแถวบ้านยายเล็ก ไปบ้านยายเล็กก็มีอาหารเยอะแยะตลาด ตลาดใหญ่อาหารป่าเยอะ ยายเล็กสนุกหากินละแถวนั้น ขอบคุณนะคะก็ยี่สิบสี่นาทีแล้วนี่ใกล้จะ ยี่สิบห้านาทีแล้วขอบคุณมากนะคะขอบคุณ คำบอลขอบคุณกาซ่าขอบคุณยายเล็กขอบคุณคุณพรไพศาลมินตราระวี น้องดาวงศธรชัยรัตน์นะคะ น้องพรเอเคพานพรนะคะยาซีนแม่นิว ขอบคุณแล้วก็ลงบนทุกท่านนะคะ ที่ไม่ได้ลงมาทักทายน้องกาซ่า ขอบคุณมากๆเด้อค่ะ ช่วงนี้มีคนเกี่ยวข้าวใช่ใช่ ฝนตกพายุมากหันตี ตากเขาบางคนกำลังตากเขาอยู่พี่น้องเอ้ยแต่สิตวนคืออย่างนี้ ป้าดมต้องขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ ทุกท่านค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง เมื่อวานก็ไปค่ะ ตลาดบงหวายเนาะย่าเล็กป้าดมอยากไปอยากไป มันจะมีอาหารนั่นๆนี่ๆให้ให้ซื้อหลายอย่าง ค่ะโบกมือบ๊ายบายค่ะทุกท่านค่ะบ๊ายบายค่ะ พบกันใหม่ในไลฟ์ต่อไปนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อทุกท่าน บ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายขอบคุณมากจ้า ขอบคุณจ้าพรเอเคน้องดาแม่นิว แม่อาจแม่อาจป้าดมจะลงแล้วค่ะขอบคุณมากๆนะคะ น้องกาซ่า อีกหลายๆท่านค่ะบ๊ายบายจ้ามาช้าไม่เป็นไรค่ะมาช้าดีกว่าไม่มาโชคดีมีชัยเด้อค่ะขออนุญาตลงไลฟ์กับพี่น้อง พบกันใหม่ในไลฟ์ต่อไปจ้า บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย